ทัพช้างศึกเตรียมขยี้ทีมชาติลาวต่อลุ้นจบแชมป์กลุ่มซีเกมรอบรองเจอใครก็ได้ขณะที่แฟนบอลไทยชอบสไตล์การคุมทีมเคซึเกะฮอนดะเชียร์ให้มาคุมเยาวชนไทยด้านมาดามแป้งพอใจเกมลุกช้างศึก3นัดกด11ประตูสวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยกับผมต้องภานุวัฒน์นะครับในคลิปนี้มาพูดถึงเรื่องราวของการแข่งขันฟุตบอลซีเกมเรื่องราวของทีมชาติไทยกันหน่อยแบบจัดเต็มนะครับแต่ช่วงแรกของคลิปนี้ฝากคุณผู้ชมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ channel ต้องซุยกันก่อนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์นะครับคลิปนี้ไม่รอช้าไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าครับ ในคลิปนี้มาเก็บตกควันหลงหลังศึกฟุตบอลซีเกมรอบแบ่งกลุ่มนัดที่3นะครับที่ทีมชาติไทยของพวกเราเอาชนะทีมชาติกัมพูชาไปขาดลอยด้วยสกอร์5-0นะครับโอกาสผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศในศึกฟุตบอลซีเกมที่เวียดนามหนนี้สดใสสุดๆอยู่ที่ว่าจะเป็นแชมป์กลุ่มหรือรองแชมป์กลุ่มเท่านั้นนะครับนัดสุดท้ายของทีมชาติไทยเนี่ยเดี๋ยวจะพบกับทางฝั่งสปป.ลาวนะครับในวันจันทร์นี้ก็ติดตามกันได้ขณะที่หลังจบเกมที่ชนะทีมชาติกัมพูชาเนี่ยเป็นมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำนะครับล่าสุดได้ออกมาชื่นชมนักฟุตบอลทีมชาติไทยทุกคนที่สามารถกลับคืนสู่ฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมได้อีกหนึ่งครั้งนะครับมาดามแป้งผู้จัดการทีมชาติไทยบอกว่าขอชื่นชมทีมงานสตาฟโค้ชและน้องๆนักกีฬาทุกคนการที่ทีมชาติไทยเริ่มต้นด้วยความพ่ายแพ้และกลับมาชนะใน2เกมที่ผ่านมาไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเพราะเป็นเรื่องของสภาพจิตใจดังนั้นมาดามแป้งอยากชื่นชมและให้เครดิตทุกคนที่รวมใจกันสู้เพื่อทีมสู้เพื่อคนไทยจนพลิกสถานการณ์กลับมาได้ มาดามแป้งบอกว่า3เกมที่ผ่านมาทีมก็พยายามสื่อสารและพูดคุยกันอยู่ตลอดสิ่งไหนที่ผิดพลาดหันหน้ามาคุยกันให้กำลังใจกันเพื่อให้ทีมมีพัฒนาการที่ดีขึ้นเรื่อยๆเพราะต้องเข้าใจว่าทีมเนี่ยมีเวลาฝึกซ้อมน้อยและจนถึงตอนนี้ทีมชาติไทยกำลังดีขึ้นจริงๆแน่นอนว่าทีมเนี่ยจะทำงานหนักกันต่อไปและจะไม่ประมาทในการเจอกับสปป.ลาวแน่นอนแม้ว่าโอกาสจะเข้ารอบสูงแต่ทีมชาติไทยจะเล่นเพื่อชนะในเกมนัดสุดท้ายนะครับนอกจากนี้มาดามแป้งยังบอกอีกว่าอยากขอบคุณแฟนบอลชาวไทยทุกคนที่คอยให้กำลังใจตลอดมาเชียร์ที่สนามซึ่งอย่างเกมเมื่อวานเนี่ยในขณะที่ฝนตกหนักก็ยังเห็นภาพแฟนบอลชาวไทยยืนเชียร์นักเตะไทยไม่ไปไหนก็รู้สึกซึ้งใจรวมถึงคนไทยที่ดูอยู่ที่ประเทศไทยด้วยทุกคนเป็นกำลังใจที่ดีทีมชาติไทยนักเตะแล้วก็ทีมงานทุกคนสัมผัสได้ขอบคุณจริงๆนะครับมาดามแป้งนี่เขามีความสุขมากนะครับผมว่ามาดามแป้งผู้จัดการทีมชาติไทยก็เป็นอีกหนึ่งส่วนสำคัญนะครับที่ทำให้บรรยากาศของทัพช้างศึกทำให้นักเตะผ่อนคลายนะเวลามาอยู่กับทีมชาติไทยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ทุ่มเทให้กับวงการฟุตบอลไทยสุดๆนะครับนอกจากนี้มีเรื่องที่น่าสนใจมาฝากกันนะครับล่าสุดมาดามแป้งเนี่ยเขาลงภาพเดินอยู่ในสนามที่นัดที่ไทยชนะกัมพูชาใช่ไหมและข้างหลังเนี่ยเป็นเคซึเกะฮอนดะเฮดโค้ชทีมชาติกัมพูชาซึ่งฮอนดะเนี่ย เขาเป็นระดับตำนานทีมชาติญี่ปุ่นนะครับและเดินข้างหลังมาดามแป้งเนี่ยเหมือนฮอนดะเป็นบอดี้การ์ดมาดามแป้งเลยเป็นภาพที่เท่อย่างมากนะครับซึ่งพอมาดามแป้งลงภาพนี้ไปเนี่ยก็มีแฟนบอลชาวไทยชื่นชมนะครับแล้วก็อยากให้มาดามแป้งติดต่อฮอนดะมาคุมทีมเยาวชนทีมชาติไทยคือตอนนี้ผมลงข่าวเคซึเกะฮอนดะใน Facebook ของสยามสปอร์ตฟุตบอลสยามหรือตามเพจต่างๆที่ฮอนดะออกมาชื่นชมว่านักเตะไทยแข็งแกร่งมีทักษะดีทีมชาติไทยแข็งแกร่งจริงๆและหวังว่าสักวันเขาจะพากัมพูชามีความสามารถที่ดีเหมือนทีมชาติไทยให้ได้นะครับก็มีคอมเมนต์ของแฟนบอลชาวไทยเนี่ยชื่นชมฮอนดะเยอะมากๆนะครับว่าเป็นโค้ชหนุ่มวัยรุ่นที่มีฝีมือไม่ธรรมดาทั้งการพาทีมชาติกัมพูชาพัฒนาสามารถต่อกรกับทีมอื่นในอาเซียนได้เป็นอย่างดีแล้วก็มีรูปแบบการเล่นที่ชัดเจนบอลบิวอัพบอลให้นักเตะเนี่ยมีความสามารถในการสร้างสรรค์เกมรุกแบบเต็มที่จนทำให้แฟนบอลชาวไทยชื่นชมรวมไปถึงปฏิกิริยาของฮอนดะถึงแม้ว่าเขาจะพากัมพูชาแพ้ไทยขาดลอย 0-5 นะครับแต่เขาก็ให้นักเตะเนี่ยเล่นในเกมตลอดรวมไปถึงหลังจบเกมเนี่ยฮอนดะก็ให้นักเตะกัมพูชาเนี่ยไปขอบคุณทีมงานสตาฟโค้ชไปไหว้มาโน่โพกิ้งเป็นภาพที่น่าประทับใจนะครับและฮอนดะเนี่ยเขาก็ปรบมือให้กับแฟนบอลชาวไทยด้วยก็เป็นภาพที่ดีซึ่งโอ้โหผมลงเนี่ยไปดูได้เลยครับคอมเมนต์ส่วนใหญ่ที่พูดถึงฮอนด้าเนี่ยชื่นชมในฝีมือและอยากให้ฮอนด้ามาคุมเยาวชนทีมชาติไทยมาวางรากฐานต่างๆนะครับเพียบจริงๆคอมเมนต์ในโซเชียลตอนนี้นะครับแต่ผมก็เป็นไปได้ยากเพราะฮอนด้าเองก็เพิ่งมารับหน้าที่โค้ชได้ไม่นานก็ยังต้องเก็บเกี่ยวประสบการณ์และเขาก็มีความสุขในการทำทีมชาติกัมพูชาคือฮอนด้าทำกัมพูชาเนี่ยเขาไม่กดดันเหมือนทีมชาติไทยแน่นอนนะครับเพราะต้องยอมแล้วว่าฟุตบอลไทยเนี่ยค่อนข้างกดดันอย่างมากและแฟนบอลเราก็คาดหวังไว้สูงเพราะคุณภาพและวัตถุดิบของเรามันดีมากต่างจากกัมพูชาที่ค่อยๆสร้างก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดในอนาคตถ้าฮอนด้าเขาฝึกปรือฝีมือจนแข็งแกร่งเนี่ยผมว่าเขาเป็นอีกหนึ่งเฮดโค้ชที่น่าจับตามองนะครับเพราะเขาเป็นคนที่มีประสบการณ์ในฟุตบอลยุโรประดับโลกมาหมดแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นผมว่าวิสัยทัศน์รวมไปถึง สไตล์การทีมทำทีมต่างๆผมว่าเขาจะเก่งแน่นอนไม่แน่เหมือนกันนะครับในอนาคตถ้าเกิดฮอนดะเขามีชื่อเสียงโด่งดังและเขายังอยากทำทีมในอาเซียนต่อ เยาวชนทีมชาติไทยก็มีโอกาสเหมือนกันแฟนบอลเห็นด้วยไหมลองคอมเมนต์เข้ามากันหน่อยแต่ผมเชื่อว่าแฟนบอลชาวไทยน่าจะเห็นด้วยกันเยอะเพราะคอมเมนต์ที่ผมลงในข่าวนี้ไปเนี่ยมีแต่คนเชียร์ให้ฮอนดะมาคุมเยาวชนทีมชาติไทยนะครับอ่ะเรื่องราวของหลังเกมที่ทีมชาติไทยชนะกัมพูชาก็ประมาณนี้ละกันที่มาฝากกันครับ จากนั้นมาพูดถึงความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยหลังจากจบนัดที่ชนะกัมพูชาไปด้วยสกอร์ 5-0 เนี่ยณตอนนี้ทีมงานมาโน่โพกิ้งนะครับรวมไปถึงนักเตะก็ต่างโฟกัสในเกมนัดต่อไปที่จะพบกับสปป.ลาวเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจะแข่งขันกันในวันที่ 16 พฤษภาคมนะครับเวลา 1 ทุ่มตรงถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง 7 HD อย่าลืมติดตามณตอนนี้มาโน่โพกิ้งการฝึกซ้อมต่างๆก็ให้นักเตะเน้น recovery ร่างกายนะครับโดยเฉพาะคนที่ ลงสนามไปแบบเต็มๆในเกมเจอกับกัมพูชาก็ให้ทำการ refresh ร่างกายส่วนคนที่ไม่ได้ลงสนามก็ฝึกซ้อมกันแบบเข้มข้นตามปกตินะครับแล้วก็มีการคาดหมายกันว่าในเกมที่จะพบกับสปป.ลาวเนี่ยช้างศึกอาจจะมีการ rotation นักเตะนะครับมาโน่ต้องการให้นักเตะตัวหลักหลายๆคนเนี่ยพักร่างกายให้สมบูรณ์เพื่อรอเล่นรอบรองชนะเลิศแต่เกมนี้มาโน่โพกิ้งก็จะไม่ประมาทนะครับจะเป็นการส่งชุดผสมตัวจริงและตัวสำรองนะครับก็จะให้โอกาสนักเตะที่ไม่ค่อยได้เล่นในซีเกมหนนี้ได้ลงสนามไปโชว์ฝีเท้าแต่ก็ยังมีตัวเก่าๆประคองอยู่นะครับอย่างเซนเตอร์เนี่ยโจนาธานเข็มดีก็พร้อมลงเล่นอย่างต่อเนื่องอนุศักดิ์ใจเพชรก็พร้อมเล่นนะครับขณะที่แดนกลางเนี่ยเราอาจจะได้เห็นวิลเลียมไวเดเชอร์ลงสนามเป็นตัวจริงในเกมเจอกับสปป.ลาวนะครับหน้าเป้ากุตาฟสั้นได้พักมาในเกมที่ชนะกัมพูชาลงมาเป็นตัวสำรองเท่านั้นเกมกับสปป.ลาวก็มีสิทธิ์ลงเป็นตัวจริงนะครับเช่นเดียวกับจักริดพลพลเมธีสารคามก็มีการ rotation และอาจจะมีการพักวีรเทพกับวรชิตก็เป็นไปได้นะครับผมเห็นด้วยนะผมว่านัดเจอสปป.ลาวอ่ะด้วยคุณภาพของทีมชาติไทยอ่ะผมว่าเราผ่านได้อยู่แล้วแต่เราห้ามประมาทเป็นอันเด็ดขาดเท่านั้นเองนะครับคือตอนนี้โอกาสเข้ารอบเราสูงอยู่ที่ว่าจะเป็นแชมป์กลุ่มหรือเปล่าถ้าอยากจะเป็นแชมป์กลุ่มเนี่ยทีมชาติไทยต้องชนะสปป.ลาวและลุ้นให้มาเลเซียเนี่ยไปสะดุดแพ้หรือเสมอกัมพูชาเราก็มีสิทธิ์ที่จะจบเป็นแชมป์กลุ่มได้นะครับแต่ผมเชื่อว่าผมไม่สนใจหรอกครับจะจบเป็นแชมป์กลุ่มหรือไม่แชมป์กลุ่ม ขอชนะสปป.ลาวเรียกความมั่นใจและรอบรองชนะเลิศเนี่ยไม่ว่าจะเจอใครก็พร้อมสู้นะครับไม่ว่าจะเป็นอินโดหรือเวียดนามผมว่าทีมชาติไทยชุดนี้ไม่มีกลัวอยู่แล้วอย่างที่มาโน่โพกิ้งพูดอยู่เสมอนะครับว่าถ้าเกิดเราจะเป็นแชมป์เราก็ต้องพร้อมชนะทุกทีมให้ได้อันนี้ผมเห็นด้วยมาโน่โพกิ้งก็ยืนยันว่าตอนนี้อยากให้นักเตะโฟกัสในเกมต่อไปแบบเต็มที่กลับมาแก้ไขข้อผิดพลาดโดยเฉพาะเกมรับที่ยังมีข้อบกพร่องที่ทำให้คู่ต่อสู้เจาะได้เขาพยายามจะแก้ในจุดนี้และเขามองว่าเกมกับสปป.ลาวเนี่ยเป็นการทดสอบที่ดีเพราะฉะนั้นในเกมกับสปป.ลาวยังสำคัญนะครับทีมชาติไทยต้องชนะให้ได้ส่วนสถิติเกมนี้เนี่ยต้องยอมรับนะครับว่าเข้าทางทีมชาติไทยอย่างชัดเจนนะครับ ไทยเจอลาวในฟุตบอลซีเกม9นัดเนี่ยทีมชาติไทยชนะหมดเลยแล้วก็เป็นเวลากว่า21ปีแล้วทีมชาติไทยไม่เคยโดนทีมชาติลาวยิงประตูเลยนะครับ เจอกันครั้งล่าสุดเนี่ยในซีเกมครั้งที่30ที่ฟิลิปปินส์ตอนปี 2019 เนี่ยไทยชนะลาว 2-0 นะครับขณะที่ครั้งก่อนหน้านั้นเนี่ยก็ชนะลาวถึง 6-0 ในปี 2015 ง่ายๆครับเจอกันทั้งหมด 9 นัดชนะรวด 9 นัดเลยสำหรับทัพช้างศึกยิงได้ 36 ประตูด้วยกันนะครับขณะที่แน่นอนครับ ห้ามประมาทอย่างที่ผมพูดไปว่าต้องชนะให้ได้และผมคิดว่าลาวเขาก็มาทำเต็มที่แน่นอนนะครับแต่ผมเชื่อว่าด้วยคุณภาพทีมชาติไทยเนี่ยแล้วคนที่กระหายที่อยากจะลงสนามก็มีอีกเพียบเลยที่ยังไม่ค่อยได้เล่นน่ะผมว่าเกมนี้จะเป็นเกมที่สนุกยังไงก็ส่งกำลังใจให้กับทัพช้างศึกกันได้นะครับเดี๋ยวรอดูว่าแฟนบอลเวียดนามจะมาชมเกมนี้กันเยอะอีกหรือเปล่าเพราะว่าโอกาสที่ทีมชาติไทยจะชนะก็ค่อนข้างสูงนะครับช่วงหลังแฟนบอลเวียดนามมาเชียร์ทีมชาติไทยแล้วนะครับคือถ้าตามแช่งเนี่ยผิดหวังถ้าเชียร์เนี่ยสนุกไงเพราะว่าทีมชาติไทยเล่นเกมรุกบุกมันดูแล้วเร้าใจและ entertain มากกว่าทีมชาติเวียดนามประมาณนี้ละกันนะครับโอ้โหถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่วงเวลาที่แฟนบอลชาวไทยน่าจะมีความสุขเกี่ยวกับผลงานของทีมชาติไทยในการแข่งขันฟุตบอลซีเกมนะครับยังไงซะก็ให้กำลังใจกันต่อไปภารกิจยังไม่จบนะครับพอเราผ่านรอบแรกได้เนี่ยไอ้นัดรอบรองแล้วก็รอบชิงเนี่ยถือว่าเจอคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งกว่ารอบแบ่งกลุ่มนะครับไม่ว่าจะเป็นอินโดเวียดนามห้ามประมาทเป็นอันเด็ดขาดนะครับแต่ผมเชื่อว่าทีมงานมาโน่มาดามแป้งและก็นักเตะทุกคนเนี่ยต่างตั้งใจสุดๆในตอนนี้ที่อยากจะพาทีมชาติไทยประสบความสำเร็จคว้าเหรียญทองคว้าแชมป์ซีเกมกลับเมืองไทยยังไงก็ส่งกำลังใจให้กับพวกเขากันเยอะๆนะครับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะใน channel ต้องซุยฝากคุณผู้ชมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ channel ต้องซุยกันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์นะครับคลิปนี้ไปก่อนเจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ